กันมา เดี๋ยวของดุสิตจะมาตรงนี้ต้นเดือนหน้า
เออ
จะลงไปที่พี่จอด
เข้าไปได้
อะไร การปฏิบัติงานในมาออกไปแล้ววะ ขอครับ
ไม่ได้เลยเนี่ยมันไม่ระวัง
เอ อบอกบอกหน่อยที่มาออกแล้ว เดี๋ยวมันเข้าไป มันมันมากินน้อง หนูฝ่ามือก็ยืนแล้วพี่
ก็ไหมครูตับก็รู้ไหม
ได้ได้อันอันใหญ่กัน อันในในออกไอ้ปู
เอาอันใหญ่ตาใหญ่ครูตับแทนเลย
ไปตาใกล้กันแต่ว่าคนหลวงมือเข้าไปเล่นกับตาไป ถึงไอ้ตัว
เขาก็ไม่ใช่
พองอ ชอบแย่งมือมาเล่นกับคนก็ดี
มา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  มามา
อันนี้ตัวผู้หวงที่หวงที่
มามา
โอ้ไปยืนตรงนู้น
ออกมาเร็ว มามามา ออกมาเร็ว
ตัวเล็กเออหน่วยตัวเล็กน่ารัก
อ่าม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 า
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กพี่พัดครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ ตัวเล็กหนาเพชรไอ้หนาทิ้งไปเลยกับขานุ่งกันนะเนี่ยครับไปช่วย
ครับครับครับ
อ้าวตัวเล็ก ตัวเล็กกินกับแม่อยู่ ตัวนี้ชนจังเจ้าพอ
ไอ้ตัวนี้มันก็ได้พี่
ลูกไปกี่ตัว
ตอนนี้สองแล้วก็เอาไปเลี้ยงที่โรงพยาบาลอีกหนึ่งเลี้ยงแบบ ตอนนี้มันเข้ากลุ่มทยอยเข้ากลุ่มทีละตัวสองตัวตอนนี้สองตัวนี้เข้าแล้ว นู่นญาติพี่ยืนรออยู่นั่นเอาครับนี่เอา
ตัวพวกนี้มันไม่กินเหรอ
มัน ตัวที่คว้าระวังมันมันจะไม่กินครับ
เพราะเพราะเราเป็นหน้าที่ไม่ไม่นั่นเลยไม่นั่นเลย
แล้วมันจะกินตัวไหนอ่ะ
มันก็จะแบ่ง
สองตัวเองนะ
ตอนนี้สองสามครับ
ทั้งหมดสามตัว อีกอีกตัวนึงอยู่ไหนอ่ะ
แยกแยกเลี้ยงที่โรงพยาบาลหมอไปเลี้ยงครับแต่ว่าสุขภาพดีเพียงแต่ว่ายังเข้ากลุ่มไม่ได้ นี่ทยอยมาทีละตัวสองตัวเข้ากลุ่ม อีกตัวไม่ได้เข้า หัวหน้าฝูงหัวหน้าฝูง วางหน่อยไหม
ได้ครับได้ครับ
ส่วนแสดงใหม่เลย ย้ายสัตว์เพราะสัตว์เราเนี่ยเนี่ยมันชอบอยู่ที่สูงอะพี่เนี่ยที่ตัวเนี่ยที่ตัวเนี่ยอะไรเงี้ยมันจะเป็นเหมือนกับสังเกตการ
พออย่าเพิ่งให้หมดนะ
เขามีความสมบูรณ์มากเนี่ยเอาว่านะ
พอโยนไปที่
ที่นี่ใช่ไหม
น่าตรงนั้นให้ไปรวมงั้นนะ
นี่หัวหน้าฝูงอยู่นี่
อืม
ซึ่งไม่ต้องสิ่งนี้อย่างนี้นะ หน้าตามัน
ชอบมาก
ที่แต่น้องพ่นเอาไว้เนี่ย
มันไอตัวที่ไอตัวที่ เอาตัวตัวที่ฟ้า
เดินปบตรงนี้ตรงนั้นเลยไม่ต้องไม่ต้องอะไรมา คือไม่ต้องเป็นกระบวนการอะไรมา คือโรยนี่ว่าใครเป็นใครใช่ไหม คือทุกลอกไปนะ
ไปเลย มาที่ผู้หวานเป็นวัน